สวัสดีครับมากลับมาพอกันนะครับกับทีมงานบาดาลซิ่งเจาะด่วนนะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำแล้วนะครับเทียบพี่น้องครับ น้ำก็ออกแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็น้ำออกแล้วครับมีน้ำแล้วครับทีมงานเพิ่นก็เออนะครับว่ามีน้ำนะครับ ทีมงานเพิ่นล่อว่าการนี้มาโดนแล้ว ทีมงานเพิ่นแบกการล่อแล้วครับ เพิ่นดีใจนะครับ นะครับทีมงานนะครับทีมงานเพิ่นนะครับทีมงานเพิ่นดีใจนะครับ ตัวน้ำออกแล้วครับ ตัวคลิปที่แล้วน้ำมันทะลอกนะครับคลิปนี้มันก็ออกแล้วนะครับบอบอได้กันครับคลิปที่แล้วนะครับ เจ๊อาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครชอบ เพื่อติดตามคลิปนี้นะครับนี่ก็ส้มคลิปนี้ไปยาวๆนะครับ
น้ำประมาณอะไรเนี่ย
นะ
น้ำประมาณอะไร
กำลังที่บอกครับ นี่ก็ทีมงานเพิ่นกับแบกการไม่ต่อนะครับ เพื่อจอต่อไปนะครับ ทีมงานครับ เป็นจะได้ครับน้ำออกแล้วครับ ดีใจป่ะครับ ยกโบกันครับยกโบกันครับ เยี่ยม สุดยอดแล้วครับทีมงานเราสั่งได้อีหลี นะครับทีมงานเพิ่นกระยานแล้วครับตรงนี้ยานน้ำเพิ่นว่า ทีมงานเพิ่นดีใจแล้วครับมันมีน้ำออกนะครับ แต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครชอบนะครับใครติดตาม บาดาลซิ่งเจาะด่วนคุณภาพนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มาแล้วครับเป็นน้ำบอกครับ น้ำบอกแล้วครับคลิปนี้ครับ เห็นบอกครับออกอย่างแรกแล้วครับคลิปนี้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ออกอย่างหักแล้วครับน้ำตอนนี้ครับ แจ๋วแล้วครับน้ำตอนนี้ครับออกอย่างเต็มที่เลย นะครับทีมงานนะครับทีมงานเพิ่นก็ไปกล้วยออกมานะครับ เพื่อบอยมันสูงนะครับ น้ำบอกแล้วครับตอนนี้ครับ น้ำเพิ่งออกนะครับ เห็นบ่ครับน้ำบอกแล้วครับแห้งบ่ครับ ทีมงานเพิ่นสองคนก็ไปกวด ไปกวดออกมานะครับเพื่อ ออกซอยพันกระสอบนะครับแต่ที่นี้มันเพิ่นนะครับ กล้วยออกมานะครับ จะได้ก็ซอยติดตามคลิปนี้ให้มันจบเลยนะครับ เบิ่งกันไปยาวๆนะครับ ว่าน้ำ ที่ออกหลายขนาดไหนนะครับบ่อนี่ แต่ว่าทีมงานคนดีใจแล้วนะครับ น้ำบ่อนี่ออกขนาดนี้ครับ นั่นก็เจ้าของที่นะครับอยู่ฝั่งขวานะครับ เจ้าของที่เพิ่นก็คุยกับทีมงานเฮา นะครับเจ้าของที่เพิ่นเลยครับย่างมาอยู่ครับ เจ้าของที่เพิ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำว่ามีน้ำไหลหรือบ่ แต่เพิ่นก็ดีใจแล้วครับน้ำออกขนาดนี้ครับ ทีมงานหาดีใจขนาดเลยครับช่วงนี้ ใจก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครชอบ กับวิธีการเจาะน้ำบาดาลนะครับ ใครชอบเจาะน้ำบาดาลก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใจก็ซอยติดตามคลิปนี้นะครับให้มันจบ ติดตามกันไปยาวๆนะครับคลิปนี้ น้ำตอนนี้ก็ออกหลายนะครับก็พอถือว่าใช้ได้อยู่ครับ น้ำตอนนี้ก็ออกอยู่ประมาณ สี่พันห้าพันได้อยู่ครับตรงนี้ แค่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เดี๋ยวเราถ้าทายไปเบิ่งทีมงานนะครับทีมกับทีมงานครับ ทีมงานเพิ่นก็พอใจอย่างมากเลยครับบ่อนี้มีน้ำนะครับเพิ่นดีใจอย่างมากเลยครับ เรากลับมา วนรอบๆแถวๆนะครับ น้ำเราดีอยู่ครับตอน ทีมงานทำงานไปเบิ่งนะครับ นั่นก็เป็นเจ้าของที่นะครับนั่นเจ้าของที่เพิ่นยืนอยู่ครับ ทางขวามือนะครับ เพิ่นมาเบิ่งบ่อเพิ่นว่าน้ำออกหลายขนาดไหนเพิ่นก็ดีใจแล้วครับ น้ำมันออกครับ น้ำตอนนี้ก็ออกถือว่าสะไดนะครับ นี่ก็จ่อไปประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเมตรนะครับ น้ำออกดีขนาดถือว่าสะไดครับ ตอนนี้ก็ อยู่ประมาณ หกพันเลยครับต้นนะ นี่ทีมงานมานะครับเพื่อไปกวด เอาไปลงบ่อนะครับให้ดินมันลงไป เพื่อให้มันแยกนะครับ ตอนนี้ก็ฝากคนจอด้วยครับ คนจอยกโป้ให้นะครับ ว่าได้ยินมาน้องคนจอเนาะ ทีมงานก็ไปกวดนะครับ เบิ่งกันขนาดใกล้ๆแล้วครับ ผมก็สู้เราไปเบิ่งให้ไกลๆนะครับว่าบ่อนี่เป็นอะไรนะครับ พนักงานครับ ยกโป้ให้นี่ ว่าพนักงานเพิ่นบ่ได้ยินมั้งครับเครื่องแห้งนะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ เบิ่งกันไปยาวๆแล้วครับคลิปนี้ว่าน้ำจะออกหลายขนาดใด นะครับนี่ก็น้ำไหลไปนะครับ น้ำเพิ่นก็ประมาณห้องสายลมนะครับ น้ำน้อย มีพนักงานเพิ่นก็นั่งนะครับ นั่งลุ้นว่าบ่อนี่น้ำจะออกหลายกว่านี้บ่นะครับ จะได้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ เจาะน้ำบาดาลต่อไปนะครับ เพื่อสิมีคลิปข้างหน้าส่งให้เบิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามนะครับ เห็นบ่ครับน้ำออกหลายขนาดไหนนะครับ ใครสอบวิธีการเจาะน้ำบาดาลก็ ติดตามคลิปนี้ไม่จบนะครับแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้นี่นะครับกดติดตาม นี่ก็เพิ่นเพื่อต่อการเนาะครับ ลงไปอีก จะต่อการไปอีกนะครับ เพื่อจะได้เจาะลงไปลึกอีก งานกันมา
พอเลยแหละ หันหลัง
ต่อการกับเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นจังไดนะครับ ว่าน้ำจะออกมาแรงขนาดไหน นั่นบ่ครับแรงนี่บ่ครับ น้ำก็ถือว่าใส่ได้นะครับ อ้าวคนเจาะอยู่โปนะครับ สงสัยคนเจาะเพิ่นบ่ได้ยินนะครับว่าจะให้เพิ่นยกผู้เยี่ยมให้นะครับเพิ่นบ่ได้ยินเลยครับ เดี๋ยวให้เพิ่นหันหน้ามาก่อนครับเดี๋ยวเพิ่น เดี๋ยวผมจะบอกให้เพิ่นยกนิ้วโป้ให้ครับ ว่ามันสุดยอดนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวจะเฮาก็หันไปหาเจ้าของที่เพิ่นนะครับ นี่เจ้าของที่เพิ่นครับ เพิ่นก็พอใจอย่างมากแล้วครับน้ำเพิ่นออกมาดีขนาดนี้นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนั้นไปเจาะให้เพิ่นสองร้อย ห้าสิบเมตรนะครับสองบ่อบ่มีน้ำเลยนะครับ เพิ่นก็พอใจแห้งนะครับปอนี่ กลับมาเบิ่งน้ำอยู่นะครับว่ามันสิมีน้ำหลายขนาดใด มีเพิ่มบ่ มีสิลดนะครับ แต่ผมว่ามันบ่ลดดอกครับผมว่ามันเพิ่มไปเรื่อยนะครับ ตัวมันแห้งไปเรื่อยนะครับ ผมว่าการวัดน้ำเบื้องต้นนี่ก็ได้อยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ตัวน้ำเพิ่นออกมาพอใช้ได้อยู่ครับ ถือว่าสำหรับใช้ได้แล้วครับตอนนี้ นี่เราก็พากลับไปเบิ่งทีมงานเฮาอยู่นะครับ ทีมงานเฮาก็นั่งลุ้นนะครับว่าน้ำบ่อนี่สิเพิ่มบ่ ไปพาถ่ายเบิ่งทีมงานนะครับ ว่าทีมงานเพิ่นเป็นหน้าตาจังไดนะครับ ทีมงานยกบัวนะครับทีมงาน งานยกบัวนะครับโอ้ยทีมงานอ้ายบ่ครับนี่ บ่หันหน้าแนมกล้องเลยทีมงานเฮานี่ นะครับทีมงานนะครับ ทีมงานเฮากำลังโซโลเทเลแล้วครับสงสัยบ่ได้ถอนครับ เพราะอากาศมันเย็นฝนตกนะครับก็ใส่หนาวบ่ได้ถอน นั่นทีมงานเฮายิ้มแล้วครับป้าด วันหล่อ ย้อนกลับไปมึง นะครับเรากลับมาเบิ่งอยู่นะครับ ว่าการนี้สิมีน้ำ หลายขนาดไหนนะครับที่เพิ่มบ่อครับการนี้ ถ้าแม่นวัดน้ำก็ได้อยู่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน นะครับช่วงนี้ครับ ก็ถือว่าสบายตัวครับตรงนี้ นะครับ นี่ก็เป็นเจ้าของที่เพิ่นนะครับเจ้าของที่มาให้เจาะบ่อนะครับ เพิ่นก็ภูมิใจอย่างยิ่งนะครับน้ำเพิ่นออกนะครับหลายขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นเจาะสองบ่อมีแต่บ่อลึกๆนะครับมีแต่บ่อละสองร้อยกว่านะครับ น้ำบ่มีแล้วครับ มื้อนี้เพิ่นก็ภูมิใจนะครับ มื้อนี้เพิ่นว่าเจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเมตรครับประมาณเก้าสิบเมตรได้ครับตรงนี้ น้ำออกมาถือว่าสบายนะครับ เบิดการนี้ผมก็จะหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่รอให้เบิดการนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ เบิ่งกันไปแบบยาวๆนะครับ ว่าการนี้สิมีน้ำหลายขนาดไหน ได้เอาขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่เบิ่งคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบ วิธีการเจาะน้ำบาดาลก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ กับทีมงาน น้ำบาดาลซิ่งเจาะด่วนคุณภาพนะครับ น้ำก็ถือว่าออกมาหลายนะครับ ใครสอบเจาะน้ำบาดาลก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ได้สร้างคลิปใหม่ๆส่งมาให้เบิ่งนะครับ คลิปก็ต่อหน้านี้ก็ นี่นะครับ กับเบิ่งน้ำไปนะครับเบิ่งน้ำมันไหลไปนะครับ เบิ่งน้ำ ทีมงานเพิ่น มายื่น ลุ่นนะครับ บอกคุณรุ่นคนยางไป หาหยังน้อยเนาะคิดว่าเนาะ นั่นก็ทีมงานเพิ่นก็เตรียมท่อมานะครับ เพื่อที่ทำการวัดน้ำนะครับว่าน้ำมันสิได้หลายขนาดใด และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้เบิ่งกันไปยาวๆ
มีก้อนใหญ่เลย มาจะเจอก็เทมันนะเนาะ เห็นมีก้อนหินใหญ่เลยอะ
ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ฝากฝากเพื่อนที่ทุกท่านทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้นะครับช่วยกันติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ผมขอกราบสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นั้นนะครับสวัสดีครับ